คนนำทางยังบอกอีกว่า ไม่มีใครอยู่ที่นี่ได้สักคน เพราะผีเฮี้ยนมาก เกือบฆ่าคนงานที่นี่ไปหลายครอบครัวแล้ว ยังดีที่แต่ละคนเขามีของดีคุ้มกันอยู่บ้าง เมื่อพ่อเราได้ฟังอย่างนั้น แกก็รีบหาที่อยู่และที่ทำงานใหม่ทันที เพราะกลัวว่าผีผู้หญิงคนนั้นจะมาเอาเราไปอยู่ด้วย รวมเวลาที่ครอบครัวเราอาศัยอยู่ที่นั่น ก็สักประมาณ 5-6 เดือนเห็นจะได้ ซึ่งคนนำทางเขาบอกว่าครอบครัวเราอยู่สวนนี้ได้นานที่สุด เท่าที่เคยมีคนงานมาอยู่แล้วล่ะ แล้วเรื่องนี้ก็ไปถึงหูเถ้าแก่เจ้าของสวน เถ้าแก่เขาก็เลยเอาคนมาทำพิธีอะไรสักอย่าง แล้วก็โค่นต้นเนียง พร้อมกับป่ายางทั้งหมด พ่อกับแม่ก็พาเราไปรับจ้างกรีดยางที่อื่นต่อ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆ จากคุณหญิงด้วยนะครับ